สวัสดีครับคุณผู้ชม ต้อนรับเข้าสู่โครงการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ด้วยทุนชุมชนครับ โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนนทบุรีครับ วันนี้เราพามาบุกกันที่อำเภอไทรน้อยครับ เราจะไปทำความรู้จักกับต้นชะมวงให้มากยิ่งขึ้น ว่าจริงๆแล้วสามารถเป็นได้มากกว่าเมนูอาหารคาว ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ และตอนนี้ผู้ประกอบการก็อยู่ด้านข้างของผมเป็นที่เรียบร้อย เราไปทำความรู้จักกันเลยครับ สวัสดีครับพี่ขวัญครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ที
สวัสดีครับพี่ขวัญ แนะนำตัวให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ สวัสดีนะคะ ชื่อนางสาวธัญวรรณดุลยศรีบัณฑิตนะคะ ชื่อเล่นชื่อพี่ขวัญนะคะ พี่ขวัญเป็นประธานวิสาหกิจชุมชน พืชสมุนไพรและอาหารแปรรูปพฤกษา10อยู่จังหวัดนนทบุรีอำเภอไทรน้อยค่ะ
พี่ขวัญเล่าเรื่องของต้นชะมวงให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับว่าลักษณะของต้นการดูแลหรือจริงๆประโยชน์ของต้นชะมวงเนี่ยที่จุดเด่นเลยนั้นคืออะไรครับ
ต้นชะมวงนะคะเป็นไม้ยืนต้นนะคะที่จะเล็กกว่าต้นมะม่วงหน่อยนึงเมื่อโตเต็มที่ต้นจะทรงสูงนะคะใบชะมวงจะมีความเขียวชอุ่มแล้วก็ชุ่มน้ำทำให้ใบชะมวงมีความกรอบนะคะและใบชะมวงใช้ทำอาหารได้ค่ะทีนี้พี่ขวัญคิดว่าในเมื่อชะมวงมันมีความเปรี้ยว ความเปรี้ยวตัวนี้เราสามารถทำเป็นน้ำช่อชะมวงได้ค่ะประโยชน์ของมันก็เยอะมากมายเลยค่ะอย่างเช่นลดการกระหายน้ำนะคะแก้ไอถ้าทางการแพทย์เนี่ยก็คือมีวิตามิน B1 นะคะแล้วก็วิตามิน B3 แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นคือมีสารต้านอนุมูลอิสระซึ่งต้านสารที่ก่อให้เกิดมะเร็งค่ะ
ฟังมาขนาดนี้คุณผู้ชมคงอยากไปรู้กันแล้วว่าวิธีการทำช่อชะมวงที่จะมาเป็นเครื่องดื่มในครั้งนี้เขามีขั้นตอนอย่างไร พี่ขวัญพาไปทำความรู้จักกันหน่อยได้ไหมครับ
คือใบอ่อนของชะมวงเนี่ยมันจะอ่อนเกินไป เราก็เอาใบกลางๆถึงใบแก่เมื่อเก็บมาแล้วนำมาล้างน้ำให้สะอาดหลังจากนั้นให้สะเด็ดน้ำก่อนจะต้มนะคะเราต้องขยำ เพื่อให้ชะมวงเนี่ยมันแตกตัวนิดนึงใบมันแตกหน่อยจะได้ง่ายต่อการต้มพอไปต้มในน้ำร้อนนะคะพอใส่น้ำร้อนเสร็จต้มไปสักพักหนึ่งใบชะมวงก็จะเปลี่ยนสีจากสีเขียวเริ่มเป็นสีเหลืองก็เราก็กรองเอากากใบที่เป็นสะเก็ดออกทั้งหมดนะคะแล้วก็เก็บน้ำออกมาหลังจากนั้นก็เติมน้ำตาลอะไรก็ได้นะคะแต่สิ่งสำคัญคือไม่ต้องให้หวานมากถ้ามีเครื่องวัดค่าน้ำตาลนะคะเอาที่ชอบเลยแต่ของพี่ขวัญแค่10 บิกเท่านั้นใส่น้ำตาลเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วก็เอามัน ทำให้เย็นแล้วก็เอาไปแช่เย็นค่ะแล้วดื่มได้เลยค่ะ
อยากให้พี่ขวัญได้ส่งเรื่องราวดีๆครับไม่ว่าจะเป็นการผลักดันการปลูกพืชสมุนไพรหรือต้นชะมวงในพื้นที่บ้านของตนเองรวมไปถึงให้พี่ขวัญได้ฝากถึงผลิตภัณฑ์อื่นๆที่อยู่ภายในกลุ่มของเราด้วยนะครับ
พี่ขวัญก็อยากให้บ้านทุกบ้านนะคะที่พอมีพื้นที่เล็กน้อยนะคะอยากให้ปลูกต้นชะมวงนะคะซึ่งมีประโยชน์มากมายนะคะเป็นอาหารก็ได้ทำเป็นเครื่องดื่มก็ได้แล้วที่สำคัญคือพี่ขวัญอยากให้ทุกบ้านน่ะปลูก ต้นไม้กินได้นะคะเพื่อประหยัด อาหารในครัวเรือนทีนี้พี่ขวัญก็มีผลิตภัณฑ์หลายอย่างค่ะในกลุ่มนะคะถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรพี่ขวัญนะคะ 081-443-2631 นะคะแล้วก็สามารถที่ จะหาซื้อได้ตาม OTOP นะคะจังหวัดนนทบุรีนะคะผลิตภัณฑ์พี่ขวัญจะอยู่ที่นั่นแล้วก็จะอยู่ที่ เกษตรกำแพงแสนด้วยค่ะ
เชื่อว่าโครงการดีๆแบบนี้พี่ขวัญคงอยากมีโอกาสได้ขอบคุณไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานหรือบุคคลเรียนเชิญพี่ขวัญได้เลยครับ
พี่ขวัญได้งานนี้เพราะว่ามีพช.จังหวัดนะคะที่ให้โอกาสได้เข้าร่วมนะคะแล้วก็ทีมงานทุกคนรวมถึงอาจารย์ทีนะคะที่ มาสอบถามรายละเอียดแล้วก็สนับสนุนทุกสิ่งอย่างเลยนะคะแล้วก็พช.ของอำเภอไทรน้อยนะคะแล้วก็ทุกคนที่เป็นกำลังใจและช่วยทุกอย่างเลยพี่ขวัญอยากขอบคุณทุกคนมากๆที่ให้โอกาสนะคะ
และนี่คือเรื่องราวของต้นชะมวงครับที่สามารถมาเป็นเครื่องดื่มอย่างช่อชะมวงได้เป็นอย่างดีนะครับนี่คือเรื่องราวของคนในชุมชนที่นำเรื่องของวิถีชีวิตรวมไปถึงภูมิปัญญาสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ครับนี่คือโครงการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ด้วยทุนชุมชนจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนนทบุรีแล้วอย่าลืมติดตามตอนต่อไปของเรากันด้วยนะครับขอบคุณครับ